สิ่งที่คนมักโดนหลอกกันเวลาซื้อคอมมือ 1 มือ 2 ตามออนไลน์นี่เนี่ยต้องดูอะไรบ้าง และมีวิธีการป้องกันยังไง คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคร้าบนะครับ ต้องบอกเลยว่าในช่วงพักหลังมานี้เนี่ยช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมามีคนทักมา inbox ในเพจคอมคร้าบเยอะมากๆนะครับประมาณว่าพี่ครับพี่ครับ ร้านนี้เนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมเครดิตดีหรือเปล่า มันจะส่งของจริงไหมนะครับ ซึ่งถ้าเห็นเว็บแรกนี้เนี่ยพูดกันตามตรงเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพวกเพจมิจฉาชีพทุกวันนี้เนี่ยมันมีเยอะเหลือเกินนะขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแบนไปก็กลับขึ้นมาใหม่ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ยังพอมีวิธีการเช็คได้อยู่นะ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสิ่งที่คนมักโดนหลอกกันนะเวลาซื้อคอมซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อพวกอุปกรณ์ IT ออนไลน์นี้เนี่ยมันจะมีวิธีการหลอกเรายังไงบ้างนะครับรวมถึงจะบอกพวกวิธีป้องกัน และก็วิธีการเช็คให้ด้วยนะ อันนี้ส่วนตัวบอกเลยว่าแอดมินบอลเนี่ยก็เจ็บมาเยอะเหมือนกัน ข้อที่ 1 ร้านที่ยิง ad ยิงสปอนเซอร์ใน Facebook ที่ขายคอมเป็นเครื่องเครื่องเป็นตัวตัวเนี่ยคือปลอม 99.99% นะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะ คอมโน้ตบุ๊กมือ 2 มือ 1 เครื่องหนึ่งเนี่ยกำไรมันจะสักเท่าไหร่เชียวนะครับ เต็มที่ก็หลักพันหลักหมื่นประมาณนั้นนะ แต่การที่เขามายิง ad ใน Facebook เพื่อขายคอมขายโน้ตบุ๊กหรือว่าขายของแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันคุ้มกับค่ายิง ad หรือเปล่านะครับ อันนี้คือบอกกันตามตรงเลยนะว่าในการยิง ad ใน Facebook เพื่อให้คนเห็นเยอะขนาดนี้เนี่ยต้องมีจ่ายหลักหมื่นหลักแสนแน่นอนนะครับผมแน่นอนว่าเขาจ่ายราคาหลักหมื่นหลักแสนแบบนี้เนี่ยเพื่อเอาแค่กำไรไม่กี่พันเนี่ยมันไม่ใช่ละ จุดประสงค์ของร้านที่ยิง ad ยิงโฆษณาแบบนี้นะครับก็คือหลอกให้เพื่อนๆโอนเงินมาแล้วก็บิดคามุยนั่นเองนะ ยังไงถ้าเพื่อนๆอยู่ดีๆเนี่ยเจอร้านพวกนี้ขึ้นหน้าฟีดมานะครับตีไปเลยว่าปลอมนะ ข้อที่ 2 เพจหรือร้านค้าที่ชอบสร้างเครดิตให้ตัวเองนะครับ อันนี้คือตีไปเลย 90% เป็นของปลอมนะ เพื่อนๆลองสังเกตกันดูนะครับ เพจที่แบบชอบลงแคปภาพว่าลูกค้ารีวิวแบบนี้มีการส่งของลูกค้าให้จริง มีพวกบิลสลิปแบบส่งของไปตามเคอรี่ตามแฟลตอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหอันนี้คือบอกเลยว่าพวกนี้เนี่ยไปก๊อปภาพคนอื่นมาทั้งนั้นนะครับหรือไม่ก็ make สร้างขึ้นมาเองนะครับ จากที่แบบลองขุดๆคุยๆดูนะ พวกรูปที่เขามาแปะในเพจหรือว่าในร้านค้าของเขาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ คือจะไปก๊อปมาจากพวกเว็บขายดี หรือว่าไปก๊อปจากใน Marketplace ที่คนลงขายไว้ในอีกทีนะและเพื่อนลองสังเกตดูดีๆนะครับ พวกเพจหรือว่าร้านค้าแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นของปลอมนี่เนี่ยเขามักจะไม่โชว์หน้าตัวเองนะ โชว์แต่หน้าลูกค้าแต่ไม่โชว์หน้าพ่อค้าเนี่ยแปลกๆเหมือนกัน ข้อที่ 3 ตั้งราคาถูกเกินจริงไปแบบเวอร์ๆนะครับมีตัวอย่างให้ดูเลยนะอย่างตัว ASUS ROG Strix รุ่นนี้นะครับ CPU i9 Gen 13 รหัส HX การ์ดจอ RTX 4090 ราคาเต็มๆมือหนึ่งเครื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแสนนะครับแต่เขามาขายมือ 2 ราคาแค่แบบ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นแถมบอกว่าหลุดจำนำด้วยนะไม่รู้ว่ามีคนมาจำนำโน้ตบุ๊กแล้วหลุดแล้วปล่อยอย่างนั้นอย่างนี้เลยเหรอซึ่งเอาจริงๆนะครับราคาเครื่องนี้เนี่ยถ้าไปปล่อยตามร้านค้าที่มันรับซื้อจริงๆหรือว่าปล่อยตามมือ2เนี่ยราคาเครื่องนี้ยังไงเนี่ยก็มีแบบ 40,000 50,000 บาทบวกๆนะแล้วเขาจะมาขายราคา 20,000 กว่าบาทเพื่ออะไรนะครับเพื่อเอากำไรน้อยลงหรือว่าเพื่อหลอกลวงคนกันแน่ รวมถึงตามแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับอย่างเช่นตัว Shopee Lazada เนี่ยก็มีหลอกลวงกันเยอะมากๆนะครับที่โดนกันเป็นประจำเลยนะก็คือแฟลชไดรฟ์นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับยี่ห้อเสี่ยวมี่นะครับเสี่ยวมี่แบบมีลูกน้ำนะขายไปแล้วกว่า 6,900 ชิ้นนะมาดูราคาของเขานะครับแฟลชไดรฟ์2เทราไบต์นี้เนี่ยราคาอยู่ที่105 บาทบ้าไปแล้ว2เทราไบต์105 บาทนี่มันถูกกว่า SSD ถูกกว่าฮาร์ดดิสก์อีกนะโอ้โหแบบนี้เนี่ยมันจะถูกเกินไปไหมพี่ ข้อที่ 4 ร้านที่เสนอให้ผ่อนได้แบบงงๆนะครับผมแบบไม่ต้องใช้บัตรเครดิตไม่ต้องใช้บัตรประชาชนก็สามารถผ่อนได้นะอันนี้เพื่อนๆลองนึกสภาพดูนะครับถ้าเราอยากจะไปกู้เงินธนาคารเนี่ยโอ้โหเช็คเครดิตยับๆนะครับไปกู้ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดเนี่ยเช็คแล้วเช็คอีกนะครับหรือว่าถ้าเราจะไปผ่อนตามร้านค้าที่แบบมีตัวตนจริงๆไปผ่อนหน้าร้านนี้เนี่ยเขาก็ขอบัตรประชาชนหรือว่าบัตรเครดิตเป็นอย่างน้อยนะครับผมแต่เป็นแบบตามร้านค้าออนไลน์ที่แบบสามารถผ่อนได้ 0% 10 เดือนไม่ต้องใช้บัตรประชาชนไม่ต้องใช้บัตรเครดิตอันนี้คือบอกเลยว่าโกงแน่นอนนะครับผมแอดมินบอลเนี่ยส่วนตัวก็เคยลองสอบถามไปดูว่าเขาใช้วิธีการยังไงนะครับก็คือเขาจะบอกเลยว่าสามารถผ่อนได้นะ 0% 10 เดือนโดยงวดแรกนะครับเขาจะให้วางดาวก่อนนะสมมุติว่าของราคา 20,000 บาทเนี่ยเขาจะให้ดาวก่อนงวดแรกนะครับประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทแล้วแต่ร้านแล้วแต่วิธีการคุยของเขานะครับผมโดยถ้าเราดาวไปแล้วเนี่ยก็คืองวดแรกไม่ต้องจ่ายนะครับเขาบอกแบบนี้เลยนะแล้วก็ไปจ่ายแบบปีใหม่หรือว่าเดือนถัดไปไปเลยจนครบ10 เดือนหรือว่าจนครบกี่เดือนก็ว่ากันไปนะครับผมแน่นอนว่าถ้าเราโอนเงินดาวไปให้เขาแล้วเนี่ยก็คือโดนบิดแน่นอนนะครับบิดบิดเบี้ยวๆกลายเป็นมดเขียว V3 นะ ข้อที่ 5 โฆษณาโม้เกินจริงนะครับอันนี้คือเห็นกันเป็นประจำเลยนะโดยเฉพาะพวกคอมราคาถูกๆเนี่ยที่ชอบมีเขียนต่อท้ายว่าเครื่องนี้เล่นเกมได้ลื่นๆนะครับผมคำว่าลื่นๆในที่เนี่ยเล่นได้กี่เฟรมดีกว่านะครับผมไปเล่นเกม GTA เล่น Valorant เล่นเกม Cyberpunk หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยได้ frame rate เท่าไหร่ตั้งค่ากราฟิกยังไงความละเอียดเท่าไหร่จริงๆมันควรจะมีบอกไว้นะครับผมไม่ใช่แค่บอกแค่ว่ามันเล่นได้ลื่นๆเท่านั้นรวมถึงบอกสเปคไม่หมดบอกไม่ละเอียดนะครับเน้นโม้ไว้ก่อนอย่างเช่นตัวนี้สเปค Core i7 โอ้โหบอกเลยว่าสบายทุกเกม การ์ดจอ VRAM 4 กิกเหลือๆ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ บางทีเนี่ยเป็นรุ่นพระเจ้าเหาแบบ GTX 750 Ti หรือว่าจะเป็นพวก RX 570 RX 580 บ้าง อันนี้ก็คือบอกเลยว่าถ้ามาใช้งานเนี่ยมันหมดประกันหมดอะไรไปแล้วนะ แล้วก็อายุอานามเนี่ยคือเกินแบบ 6-7 ปีบวกๆเลยพวกการ์ดจอแบบนี้เนี่ย มันก็พอใช้งานได้แหละ ถ้าแบบไม่ได้ใช้งานอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้ต่อไปยาวๆเนี่ยมันจะได้สักอีกกี่ปีเชียวนะ แล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดูวิธีการป้องกันแล้วก็วิธีการเช็คกันบ้างนะว่าร้านค้าออนไลน์เหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นร้านจริงร้านปลอมหรือว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับอันดับแรกเลยนะถ้าเป็นพวกเพจตาม Facebook นะครับเราสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยนะครับก็คือไปดูที่ความโปร่งใสของเพจนะยกตัวอย่างเช่นเพจอันนี้นะครับผมจำหน่ายโน้ตบุ๊คคอมพิวเตอร์มือ2เนี่ยในหน้าแรกของตัวเพจของเขานะครับตรงหัวข้อเกี่ยวกับเนี่ยคลิกเข้าไปเลยจากนั้นนะครับก็ดูรายละเอียดของข้อมูลของเขานะข้อมูลพื้นฐานของเขาเนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะครับแล้วก็ดูที่ความโปร่งใสของเพจนะ กดดูทั้งหมดนะครับ คนที่จัดการเพจนี้อยู่นะครับเป็นอยู่ประเทศเมียนมาไทยแลนด์และก็บังคลาเทศนะโอ้มีเนปาลกับเวียดนามด้วยนะครับมันดูแปลกๆละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเพจที่เป็นเพจจริงๆกันบ้างนะครับอย่างเช่นเพจ Banana IT นะครับอันนี้คือเพจจริงเลยนะผู้ติดตาม 1.2 ล้านนะครับเกี่ยวกับแล้วก็ดูข้อมูลของเขานะครับเนี่ยอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรความโปร่งใสของเพจ สร้างมาตั้งแต่ปี 2010 กดดูทั้งหมดนี่คนจัดการเพจนี้นะครับก็คืออยู่ประเทศไทยทั้งหมดเลยนั่นเองนะไม่มีอยู่ต่างประเทศนะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วว่าเพจไหนเนี่ยเป็นเพจจริงเพจปลอมนะ แล้วก็ขอกลับมาที่เพจคอมมือ2สักนิดนึงนะครับลองเลื่อนๆดูแล้วนะครับอันนี้ก็คือเขาแชร์โพสต์มานะลองดูดิมีใครกดไลค์บ้างนะครับดูจากชื่อแล้วเนี่ยไม่ใช่ชื่อคนไทยนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นชื่อบอทจากต่างประเทศนะเหมือนเป็นภาษาเวียดนามอะไรทำนองนั้นเลยนะครับผมดูแบบไม่ใช่คนจริงมากดไลค์อ่ะแล้วก็พอเลื่อนลงมาดูนะครับก็ตรงตามคอนเซ็ปต์เลยนะสร้างเครดิตให้ตัวเองนะครับเอารูปของลูกค้าเนี่ยมาแปะบนหน้าเพจสร้างเครดิตให้ตัวเองแต่ไม่มีรูปหน้าพ่อค้านะเนี่ยมีแต่รูปตัวเครื่องรูปสร้างเครดิตให้ตัวเองทั้งนั้นเลย ข้อที่ 2 ถ้าเป็นแพลตฟอร์ม Shopee Lazada เนี่ยวิธีการเช็คนะครับก็คือเลื่อนมาดูที่รีวิวของเขาแล้วก็เลื่อนไปดูที่ 1 ดาวกันเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัวแฟลชไดรฟ์อันนี้นะครับก็ดูทรงก็ไม่น่าใช่ของจริงอยู่แล้วแหละ1เทราไบต์อะไรจะราคาแค่100กว่าบาทนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะหาอ่านตัวรีวิวของเขานะครับรีวิวพวก 5 ดาวแบบนี้เนี่ย อันนี้คือบอกเลยว่าอย่าไปเชื่อเยอะนะครับของจริงเนี่ยให้ดูที่ 1 ดาวนะครับผม เนี่ยใช้ได้แค่ 39 กิก พอย้ายวิดีโอเข้าไปแล้วถอดแฟลชไดรฟ์ออกเสียบกลับมาแฟลชไดรฟ์ไม่พบวิดีโอที่โอนเข้าไป เนี่ยห้ามซื้อเด็ดขาดแจ้งว่า 1.9 เทใช้ได้จริงแค่8 กิก blah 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 นะครับผมคนเม้น1ดาวนี่คือเพียบนะครับวิธีการเช็คอะไรแบบนี้เนี่ยคือต้องดูแบบที่ดาวน้อยๆนะครับซึ่งไอ้พวกรีวิวดาวเยอะๆ5ดาวแบบนี้เนี่ยมันใช้บอทมาพิมพ์คอมเมนต์ปั่นได้นะ ข้อที่ 3 ก่อนที่จะโอนเงินให้ใครนะครับควรไปเช็คประวัติ blacklist ของเขาดูก่อนนะผ่านตัวเว็บไซต์ blacklistseller.com นะครับผมโดยเอาชื่อหรือว่าเลขบัญชีของเขาเนี่ยไปค้นหา search ดูกันได้นะถ้าพบว่ามีประวัติโกงเนี่ยก็คือไม่ควรโอนเงินให้เด็ดขาดนะแต่ก็ต้องบอกด้วยว่าตัวเว็บไซต์นี่เองเนี่ยอาจจะเช็คไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะเพราะว่ามันมีพวกบัญชีม้าบัญชีปลอมนี่เนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ลองเช็คดูก่อนไว้เป็นแนวทางป้องกันเบื้องต้นนะครับหรือว่าถ้าร้านค้าไหนผมเป็นร้านค้าใหญ่ๆเป็นแบบบริษัทอย่างนี้เนี่ยชื่อที่เราควรโอนเงินให้เขาเนี่ยควรเป็นชื่อบัญชีบริษัทนะไม่ใช่ตัวชื่อบุคคล ข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆไปเช็คในเว็บไซต์ Blacklist Seller แล้วก็ไม่เจอดูประวัติขาวสะอาดเนี่ยแต่ดูทรงมันน่าจะใช่หรือเปล่านะครับวิธีการแก้ก็คือใช้วิธีการเก็บเงินปลายทางเท่านั้นเลยนะครับหรือว่าไปนัดรับมือก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ควรโอนเงินให้เขาไปก่อนว่าให้เขาแบบมัดจำวางดาวอะไรเนี่ยห้ามเด็ดขาดนะครับต้องไปเห็นสินค้าตัวจริงก่อนเท่านั้นเลยนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเสี่ยงมากๆนะครับที่เราโอนเงินไปแล้วเนี่ยแล้วโดนบล็อกไม่ได้เงินคืนนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนตัวเนี่ยแอดมินบอลก็เคยโดนหลอกมาเยอะเหมือนกันนะครับคือเจ็บมาเยอะนั่นแหละนะทั้งแจ้งความไปแล้วก็ไม่ได้เงินคืน report Facebook ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะครับเขายังทำมาหากินเป็นมิจฉาชีพหลอกคนต่อไปเรื่อยๆปิดเพจนี้ไปก็สร้างเพจใหม่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแบบนี้เลยนะยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคร้าบกันด้วยผมบอลคอมคร้าบขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับผม